นึกจะเปลี่ยนยางทั้งทีต้องนี่เลย Duro DM 1321 ลายดอกใหม่จาก Duro New Model สำหรับยางติดรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave นะครับต้องพูดก่อนนะครับผมว่ายางลายตัวนี้นะครับเป็นยางติดรถของ Honda Wave 110i 2023 ลายดอกยางตัวนี้นะครับออกแบบทิศทางแบบ Non Direction นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูกันเลยนะครับผมก็ยางนะผมจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ไซส์ด้วยกันนะครับผมจะเป็น 70 90 และ 80 90 นะครับผมมี 2 ขนาดด้วยกันนะครับผมก็ถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะครับผมก็สีม่วงนะครับจะเป็น 70 90 นะครับส่วนสีทองตัวนี้จะเป็น 80 90 นะครับผมถ้าตีเป็นตัวเลขขนาดก็ 2.50 และ 2.75 ลายดอกแบบ non direction เนี่ยก็จะช่วยสมรรถนะในการเข้าโค้งนะครับทั้งซ้ายและขวาได้ดีนะครับมันจะสมดุลกว่านะครับมาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับผม หลังจากแกะล้อหน้าออกมานะผมนี่เลยนะครับดูโลชัดเจนนะครับผม นี่แล้วก็มีทิศทางการบอกยางการใส่นะครับผมก็ rotation นะครับหน้าคือนี่เราจะใส่ไปทางข้างหน้าแบบนี้นะครับสำหรับล้อหน้านะครับ DM 1321F นะครับ F ก็คือ front นะครับผม front ที่แปลว่าล้อหน้านะครับ70 90 นะครับผม ลายดอกสวยๆไปเลยลายดอกพวกนี้นะครับจะช่วยกระจายแรงเบรกให้กับหน้ายางนะครับผมเพื่อจะเห็นเส้นตรงกลางใช่ไหมเส้นตรงกลางนี่คือเขาทำมาสำหรับการรีดน้ำนะครับที่อยู่ของล้อหน้านะครับผมไปสังเกตดูนะครับยางตัวไหนนะครับที่มีการทำร่องกลางแบบนี้คือจะทำเป็นการรีดน้ำให้ออกข้างทางทั้งหมดนะครับเวลาเราเจอน้ำเจอหลุมในแอ่งน้ำอ่ะเพื่อนๆจะนึกออกใช่ไหมครับซึ่งเหตุนี้นะครับผมยางดูโลนะครับก็จะสามารถทำให้ขับขี่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางล้อหลังกันบ้างนะครับ สังเกตได้ว่านะครับยางล้อหลังก็จะเป็น DM 1321 เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นล้อหลังกันนะครับ ปียางใหม่ๆเลยครับ 2024 นะครับเป็นไง ลายดอกยางนะครับสวยๆนี่เบิ่มๆเลยครับ นี่ครับ 80 90 17 นะครับจากแบรนด์ดูโล ซึ่งลายดอกนะผมยางหน้าและหลังนะของ Duro DM 1321 ตัวนี้นะผมก็มีลายยางเหมือนกันสมมุติว่าถ้ามันไม่ช่วยการรีดน้ำออกข้างทางเนี่ยเวลาเราเจอ แอ่งน้ำนะครับผมรถเราจะเกิดอาการแบบเบรกมันจะหยุดเลยนะเพื่อนๆเคยเจอกันไหมนะส่วนตัวคือจะเจอประจำอยู่แล้วนะครับผมสมมติว่ามีดอกตัวนี้เข้ามานะครับผมมันจะช่วยกระจายนะผมน้ำออกไปข้างทางซ้ายและขวาเลย ดังนั้นนะครับผมจึงมั่นใจได้เลยว่า ปลอดภัยทุกสภาวะทั้งแห้งและเปียกแน่นอนแล้วก็นะผมรถนายแบบวันนี้ของเรานะผมก็เป็นของช่างอาร์มนะครับผมก็ลายยางตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นลายยางนะผมติดรถของ Honda Wave 110i 2023 นะครับผม นี่ ได้ไหมครับหล่อไหมจัง หล่อครับผมก็ล้อหน้านะครับผมเราจะใช้เป็น 70 90 นะครับผมก็คือเส้นนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมถ้าเป็นล้อหน้านะครับที่เขาจะทำมานะครับผมรีดยางก็คือจะมีรหัส F นะครับตัวนี้ก็คือ F ก็คือ front นะครับเหมือนที่บอกไปนะผมก็เดี๋ยวจะใช้เวลาเปลี่ยนนะผมไม่นาน ซึ่งจุดเหลืองนี้นะครับผมเพื่อจะสงสัยกันว่าคืออะไรนะครับ จุดเหลืองตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับของยางนะครับ จุดเหลืองจะเป็นจุดที่เบาที่สุดนะครับ จุดนี้นะครับตำแหน่งนี้เราต้องใส่ให้ตรงกับจุ๊บลมนะครับผมของยางใน
I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
ไปล้อหลังกันต่อ มาต่อที่ล้อหลังกันต่อนะครับผม ล้อหลังนะครับจะใช้เป็น 80 นะครับผมนี่จุดเหลืองนะครับ สีเหลืองบนยางนะครับ คือจุดนะครับตำแหน่งที่เบาที่สุดของยางนอกนะครับผมเราจะใช้นะครับตรงกับยางในนะครับ ซึ่งยางในเนี่ยนะครับจุบลมนะครับจะมีน้ำหนักนะครับมากที่สุดของยางในก็คือตรงนั้นเราจะใส่ ตรงกันนะครับ เวลาถ่วงล้ออะไรเนี่ยมันจะง่ายต่อการถ่วงล้อนะครับ ปียางใหม่ๆนะครับ 2024 นะครับ ก็นี่เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของ 2024 นะครับ เอาง่ายๆคือผลิตตอนสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกรานะครับ ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับกับการใส่ยางนะครับ ไม่ใช่ใส่เอาใส่เอาใส่เอานะครับ โดยที่ไม่มีหลักการนะครับ คือถ้าคุณมาถามว่า แล้วปกติผมก็ไม่ได้ใส่จุดสีเหลืองอยู่บน ล้ออยู่แล้วนะครับหรือไม่ตรงตำแหน่งจุ๊บอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาคุณถ่วงล้อนะครับ คุณจะถ่วงมันจะหลายตำแหน่งมากนะครับ ก็คือหลักๆคือถ้าเราหมุนล้อนะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือจุดหนักที่สุดเราจะถ่วงตรงข้ามนะครับ คราวนี้เราจะถ่วงมั่วเลยครับนะครับ มันจะหาน้ำหนักยากนะครับ นั่นแหละก็คือง่ายๆ คือถ้าเราใส่ถูกตำแหน่งนะครับ มันจะถ่วงล้อง่าย นี่นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ยางตัวนี้นะเป็นยางสำหรับใช้ยางในนะครับ ก็คือ tube type นะครับผมนี่ for rear wheel use only นะก็คือล้อหลังนะครับ ถ้า front เนี่ยก็คือจะเป็นล้อหน้านะครับผมก็เป๊ะนะครับตัวนี้ถ้าเป็น tubeless นะครับ จะเป็นไม่ใช้ยางในนะครับอันนี้ tube type ใช้ยางในนะครับผมใส่ยางเสร็จประกอบกันต่อนี่นะครับ80 90นะครับเบิ่มเบิ่มเลย ขับสบายแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะถนนแห้งหรือเปียกนะครับผมเอาอยู่แน่นอนกับ DM 1321 Duro ตัวนี้นะครับผม และนี่ก็คือสภาพนะครับผมที่เปลี่ยนยาง Duro DM1321 เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับเบิ่มๆใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ก็นะครับเหมือนที่บอกว่าจุดสีเหลืองนะครับต้องอยู่ตรงกับจุกลมนะครับก็คือเดี๋ยวสมมุติพอเพื่อนๆไปถ่วงล้อนะครับเพื่อนๆคือสามารถถ่วงล้อได้ง่ายเลยยิ่งเป็นรถซิ่งเนี่ยนะควรจะทำก่อลายยางนะครับสวยๆเลยนะครับ หน้าเป็น70 90นะครับผม นี่เส้นยังเต็มนะครับอายุการใช้งานนะครับผมยางใหญ่ขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ได้ประมาณเป็นหมื่นโลเลยนะครับคือเปลี่ยนทีเดียวเนี่ยคุ้มนะครับคุ้มคือใช้ยาวๆเลยในแบบเราก็เป็น Honda Wave 125 บังลมนะครับเป็นภาษาช่างที่เขาเรียกกันนะครับนี่ ก็พอดีกับไซส์ล้อนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็มันก็ไม่ล้นออกข้างนะครับ อย่างที่บอกครับเพราะว่ามันเป็นยางติดรถของ Honda Wave 110 ไป 2023 นะครับผม นี่80 90นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีรหัสบอกนะครับ นะเป็นรหัสบอกความเร็วของยางนะครับรหัส P นะครับตัวนี้ทิ้วท้ายนะครับใช้ยางในนะครับนี่เห็นไหมจุดสีเหลืองนะครับนี่ล้อหลัง เหมือนเดิมนะครับตรงกันนะครับยางปีใหม่เลยนะครับ 2024 นะครับผมไม่ต้องกลัวว่ายางยี่ห้อนี้ซื้อแล้วจะได้ปีเก่านะครับผมปีใหม่แน่นอนนะครับผมมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็มีบอกเหมือนกันนะครับผมทั้งตัวเลขแล้วก็ทั้งรหัสยางอย่างที่บอกนะครับว่าเส้นกลางนะครับของกลางรถเนี่ยนะครับทำไว้รีดน้ำนะครับเวลาเพื่อนๆไปเหยียบน้ำตรงแอ่งน้ำนะครับพอเหยียบน้ำปุ๊บนะครับน้ำมันจะกระจายออกข้างนะครับเนี่ยตามร่อง นะครับนี่ก็คือเป็นเส้นรีดน้ำเลยภาษาบ้านๆที่เราเรียกกันนะก็คือเส้นยางรีดน้ำนะครับ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปขับขี่กันดีกว่านะไปดูว่า feeling การเปลี่ยนยางของ Duro DM1321 แล้วจะเป็นยังไงครับผมไปชมกัน ต่อไปจะเป็นการขับขี่นะครับ test ยาง Duro DM1321 ตัวนี้นะครับผม นี่ เส้นเขียวนี่ผมชอบมากเลยเวลาเปลี่ยนยางใหม่ๆนะครับมันจะมีเส้นแบบนี้นะครับอยู่ที่ตัว ยางนะครับสวยมาก นะ ไป test ยางกันนะครับเดี๋ยวเราดูว่าตอนเราเจอถนนไม่ดี นะครับ หรือว่าเจอถนนขรุขระเนี่ยมัน feeling จะเป็นยังไงจริงๆพูดก่อนนะครับว่ายางใหญ่นะครับข้อดีมันเยอะมากนะครับแต่ว่าวัยรุ่นไม่เข้าใจกันนะครับ วางยางใหญ่เนี่ยเวลาเราเจอหลุมเจอถนนไม่ดีอะไรแบบนี้คือมันค่อนข้างที่จะซับกับช่วงล่างดีมากๆนะครับยางใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูว่า รถยางใหญ่อะเวลาลงหลุมหรือว่าเจอถนนไม่ดีอะไรพวกนี้รถพวกนี้ไม่ค่อยจะมีอาการอะไรหรอกครับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกยางแบบยางเล็กๆยางจักรยานอะไรแบบนี้นะครับเวลาไม่ใช่ยางจักรยานนะก็คือยางมอเตอร์ไซค์ที่มันเล็กมากจนเป็นยางจักรยานอะเวลาเราขี่เจอถนนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีรถมันจะสับมันจะสับมันจะส่ายอะไรไม่ดีเลยนะครับ อ่ะผมลอง ซ้ายขวาซ้ายขวาด้วยขวาด้วยขวานะครับ ตอนนี้หน้ายางยังใหม่ๆอยู่ครับยังไม่ได้ burn ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่เพิ่งเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็มาลองเลย เดินโดดคอสะพานหน่อย ไป ฮึบฮึบฮึบ โดดคอสะพาน เอาจริงๆนะครับคือยางตัวนี้ก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าการใช้งานนะครับยาวนานแน่นอนระยะทางเนี่ยคือเป็นหมื่นกิโลนะครับ คู่หนึ่งนะแต่ว่ากว่ายางหน้าจะหมดเนี่ยยางหลังก็หมดก่อนนะครับคือตามหลักการง่ายๆส่วนมากแล้วนะครับก็ยางหน้าหนึ่งเส้นเนี่ยยางหลังจะหมดไป2เส้นนะครับสมมุติว่าเวลาเรายางหมดดอกใช่ไหมนะครับยางหลังจะหมดก่อนนะถ้าเพื่อนๆสงสัยกันว่าทำไมยางหลังชอบหมดก่อนยางหน้านะครับก็คือ ยางล้อหน้ามันเป็นล้อที่ไว้สำหรับตามนะครับเป็นตามล้อหลังมันใช้สำหรับการขับนะครับซึ่งล้อหลังมันก็ต้องออกแรงนะครับส่วนล้อหน้ามีแค่หน้าที่ตามอย่างเดียวนะครับยางหลังเลยหมดก่อน นะครับ แล้วก็เวลา เราไปลุยน้ำลุยฝนอะไรพวกเนี้ย ล้อหน้านะครับจะไม่ค่อยสกปรกจะไม่ค่อยสกปรกเลยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอน้ำเจออะไรเนี่ยพอล้อหน้าเจอน้ำก่อนปุ๊บล้อหน้ามันจะฉีกออกข้างมันจะ เล่นน้ำออกข้างหมดนะครับแล้วก็พอขี่ไปปุ๊บด้านหลังก็โดนนะเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าล้อหน้ารถจะไม่ค่อยสกปรกนะครับเวลาสกปรกได้ส่วนมากจะไปอยู่ล้อหลังทั้งหมดระยะทางใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะผมรับประกันเลยว่าเป็นหมื่นกิโลแน่นอนสำหรับยาง Duro DM1321 ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเวลาใส่ยางใส่ให้ถูกนะที่แก้มยางมันจะเขียนอยู่นะครับ DM1321F นะครับ F ก็คือ front ล้อหน้านะครับใช้สำหรับล้อหน้านะครับแต่ว่าส่วนล้อหลัง DM1321 เฉยๆนะครับไม่มีรหัสอะไรบอกนะครับผมแต่ว่าข้างๆยางก็จะบอกเหมือนกันว่า use rear only นะครับก็คือใช้ล้อหลังเท่านั้นนะครับมันจะมีตัวอักษรอยู่ที่ผมทำคลิปไปเมื่อก่อนตอนลองดูนะครับ มันจะมีตัวอักษรบอกนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับผม
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะผมยาง Duro Quick ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนตามพื้นที่นะผมในละแวกที่เพื่อนๆอยู่ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะสอบถามนะผมหาตัวแทนตามร้านค้า add ไลน์ได้เลยนะครับผมที่ LINE @DuroQuick นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมนี่กับยางตัวนี้นะครับผม นี่รอๆเลยครับผม นี่เลยครับ DM1321F นะครับผมล้อหน้าและล้อหลังนะครับผมฝากไว้ในดวงใจกันด้วยนะครับกับยางแบรนด์ Duro Quick นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ